เกิดอะไรขึ้น
ฮอบินถอยหลัง
ฮอทำอะไร
ฮอบินถอยหลัง
ฮอทำอะไร
ดูหน่อย
ผมอ่านอยู่
ดูมา
ล่วงแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
กี่
คุณกัน
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
เอาแล้ว
ไอ้หอตั้ง
ฮอบินหอตั้ง
หอ
โอ้ย เฮ้ยฮอบินถอยหลังเฮ้ยฮอบินกลับหัวแล้ว
หอ หอตั้งอยู่
โอ้หายยัง
ยังไม่หายยังไม่หายคุณกันมองไอ้เหี้ยฮอบินกลับหลัง
อ่านวิดีโอนะอ่านวิดีโอ
อ่านอยู่อ่านอยู่
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ฮอบินกลับหลัง
ไอ้หอกำหัว
squad 6 enemy ในบ้านที่ mark ดาบ squad 3นะ
เอ้ย
กูไม่ได้เล่นแล้ว
เอ้ยล่าสุดพลิกหัวไปแล้วล่าสุดมันหัวมันพลิกไปแล้ว
กูไม่ได้เล่นแล้วกูดูแต่ฮอตอนนี้
อุ้ย
ฮอบินกับหัวไปแล้ว
ว่าแล้วฮอระเบิด
โอ้
หมอเข้าระวัง
ฮอบักเฉยอ่ะอยู่ดีคว่ำเฉย
ในบ้านมีตัวเยอะนะเยอะนะ ระวังระวัง
อยู่ดีๆฮอคว่ำเฉยอ่ะ
กันลงกันลงกันลง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ดีฮอคว่ำอ่ะแบบงงๆมากเลย
เออ
ก็บอกไงก็ถึงบอกว่าฮอมันบินกลับหลัง
สีวิดีโอวนเราโดนขุดแล้วอ่ะ
กันต้องทำลายกันต้องทำลายเราพลิกไม่ได้
เอามาต้องเอาเอทีมาไป
บนไหนอ่ะบนไหนอ่ะ
ที่เราไปอยู่ในป่าไม้อ่ะเห็นไหม
อ๋อซ้ายมืออ่ะ
คุณ อาซันพุทธเนตเฮีย
ยังไม่เจอวิทยุใช่ไหม